สวัสดีครับ ผมนายจักรพงษ์วงศ์ชัย ชื่อเล่นชื่อแต้ม นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ สาขาวิชาดนตรี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ศิษย์เก่าจากโรงเรียนดงเจนวิทยาคม จังหวัดพะเยาครับ รางวัลที่ภาคภูมิใจที่สุดนะครับคือ รางวัลชนะเลิศการแข่งขัน วงดนตรีร่วมสมัย ในงานศิลปินแห่งชาติสัญจร ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทชาย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครับ การประกวดร้องเพลงที่ผมประทับใจมากที่สุดนะครับ คือการเข้าร่วมแข่งขันรายการไมค์ทองคำซีซั่นที่ ห้า ทางช่อง Workpoint ซึ่งตอนนั้นผมได้เข้ารอบ สามสิบ คนสุดท้ายครับ
หลวงพ่อองค์น้อยคล้องสายสร้อยใจเชิดชู ดีร้ายขอสู้ให้โลกรู้ นักรบไทย
นอกจากร้องเพลงแล้วนะครับ ผมยังสามารถเล่นดนตรีพื้นเมืองได้หลากหลายประเภท และดนตรีสากลผมก็สามารถเล่นเปียโนและกีตาร์ได้ครับ ผมเริ่มสนใจดนตรีพื้นเมืองตั้งแต่เรียนประถม และเมื่อเข้ามัธยมรุ่นพี่จึงชักชวนเข้าวงโยธวาทิตของโรงเรียน นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมสนใจดนตรี และเลือกที่จะเรียนเครื่องดนตรีหลากหลายประเภท เพื่อพัฒนาตัวเองต่อไปครับ เมื่อผมตัดสินใจเรียนดนตรี ผมจึงปรึกษาอาจารย์สอนวงโยธวาทิตที่โรงเรียน และอาจารย์สอนวงโยจึงแนะนำสาขาวิชาดนตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง อีกทั้งยังมีรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จทางด้านดนตรีที่เรียนจบจากที่นี่ ผมจึงตัดสินใจและเลือกเรียนสาขาวิชาดนตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางแห่งนี้ครับ เมื่อเข้าเรียนที่นี่แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากอาจารย์ และได้ความรู้ทางด้านดนตรีอย่างลึกซึ้ง อีกทั้งสาขาวิชาดนตรียังมีงานกิจกรรมให้นักศึกษาได้แสดงความสามารถ อาทิเช่น งาน Music Festival งาน Senior Recital ที่ทำให้นักศึกษามีประสบการณ์ในการทำงานหมู่มาก และสาขาวิชาดนตรียังเป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้นครับ ผู้ที่เป็นแรงผลักดันก็ได้แก่พ่อแม่ที่ให้การสนับสนุนมาเป็นอย่างดี และอาจารย์ประจำสาขาวิชาดนตรีที่คอยให้ความรู้และความอบอุ่นในการใช้ชีวิตมหาลัยตลอด สี่ ปีครับ รอยรูปอิน หยาดฟ้า มา องค์ ในลา แหล่งให้คน ชม
กลับมาเจอกันกับ LPRU Idol ได้ใหม่ทุกวันจันทร์วันเริ่มสัปดาห์ที่ Facebook Fanpage ลำปางราชภัฏ University นะคะ